สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สิขออนุญาตนะคะ มาอัปเดตสวนยาวๆกันให้มึงอีกจักรอบนึงนะคะเนาะมาชมบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องคะไปเมืองน้ำกันจ้าพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงนะคะ วิวก็สวยนะคะ พี่น้องนะคะ มีก้อนเมฆสวยงามนะคะมื้อนี้ก็มาเกียร์ปลาคือเก่าจ้าพี่น้องคะมาให้อาหารปลาคือเก่าเนาะกิจวัตรประจำยามแลงนะคะ พี่น้อง พี่น้องเมืองขอบสาเด้อจ้านะคะ มีต้นย่างที่ปลูกไว้โดนแล้วนะคะ พี่น้องสานี่ขุดขึ้นมาใหม่จ้าเพิ่งขุดวังเดือนเมษานี้นะคะ ก็ประมาณกว้างอยู่ค่ะ กว้างประมาณอ่าสามสิบยาวประมาณยี่สิบนะคะ พี่น้องยี่สิบเมตรนะจ้าด้านข้างสานะคะ ขั้นคู่ที่เป็นขั้นแท่เก้านะคะ ปลูกเอ่อปลูกกล้วยกับมะพร้าวไว้นะคะ พี่น้องคะทั้งนั้นก็เป็นป่าเขาค่ะ พี่น้องกำลังเขียวงามนะคะแต่ตอนนี้น้ำยังแห้งอยู่จ้านะคะ อ่าเฮ็ดสาหน่อยไว้พร้อมพี่น้องค่ะนี่ตั้งใจสิเฮ็ดสาบัวหลวงจ้าเอามาปลูกแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ย่างค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ลดความพยายามค่ะสิเฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้องปีหน้าก็สิเอามาปลูกใหม่ค่ะ พี่น้องทั้งขอบสระก็สิเป็นต้นบักพร้าวนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยค่ะ พี่น้อง จ้าน้ำรอบๆนี่ก็เป็นหัวชิงไข่เด้อค่ะ ปลูกกันดินพังนะคะ แล้วก็ว่านหญ้าเบิดนะคะพอดีเพิ่นเกี่ยวหญ้าออกให้นะคะ พี่น้องให้หมู่เพิ่นเกี่ยวหญ้าออกให้สระนี่นะคะสระน้อยอีกข้างหนึงตั้งใจจะเป็นสระน้อง <laughs> เฮ็ดน้องบัวแดงนะสระบัวแดงนะคะ แต่ว่าเอามาปลูกแล้วค่ะ พี่น้องก็บ่ค่อยย่างปลูกสองรอบแล้วค่ะ เพิ่นก็เจอหอยเชอรี่กินไปน้ำเนาะนี่แหละค่ะ บรรยากาศสระเนาะขั้นคู่ตรงนั้นนะคะ ตั้งใจว่าจะปลูกบักข้าวนะคะกะอ่าถ้าน้ำมาเพิ่นก็ท่วมนะคะ เพราะว่าเฮาเพิ่งเฮ็ดใหม่เฮาบ่ฮู้ว่าระดับน้ำส่ำใดนะค่ะ พี่น้องบ่เป็นหยังค่ะปีหน้าก็จะเฮ็ดใหม่ค่ะเฮาจะบ่ละความพยายามนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาตั้งใจเฮ็ดอิหยังต้องเฮ็ดให้มันได้จ้าพี่น้องทั้งนี้ก็ปลูกบักพร้าวแล้วก็กล้วยค่ะอ่าปกติหญ้าจะรกกว่านี้นะคะ พี่น้องพอดีเพิ่นเกี่ยวหญ้าออกนะจ๊ะปลูกฮุงปลูกน้ำขั้นคู่ไปค่ะ พี่น้องคะแล้วต้นไม้ชนิดต่างๆค่ะ ปลูกไม้ผลนะคะอ่าบ่เน้นเฮ็ดเป็นผักค่ะ พี่น้องเพราะว่าถ้าปลูกผักนี่มันต้องระบบน้ำสิยากแน่นะนะจ้าพี่น้องกล้วยกำลังงามเนาะปลูกไม้ผลไว้เธอกินค่ะเน้นไม้ผลค่ะเฮาบ่มีเวลามาเฮ็ดผักสวนครัวค่ะพี่น้องยามมื้อแลงจังได้มามึงเนาะระบบน้ำก็ทันได้ข้างๆก็เป็นป่าเขาค่ะ แล้วก็ต้นนั้นเป็นสวนดอกกระเจียวน้อยๆนะคะ ดอกกระเจียวน้อยๆหลายร้อยวิวละเด้อหลายร้อยคลิปละเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวนดอกกระเจียวตรงนั้นนะคะ ปกติตรงนี้จะเป็นป่าหญ้าคือกันค่ะ แต่ว่ากระเจียวหญ้าออกไปน้ำนะคะ จะพาพี่น้องไปเมืองฟังนั่นนะคะ ปลูกหลายอย่างค่ะ อันนี้ต้นมหัศจรรย์ว่าสั้นค่ะเขาก็เคยได้ยินในปีนี้แหละค่ะเพิ่งเคยได้ยินนะคะ ปลูกเรียกแปลกๆนะคะ อันนี้ก็ต้นลำไยค่ะก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจ้าต้นบกฮุงปลูกน้ำพันคู่ค่ะพี่น้องคะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ปลูกเมาค่ะเมาตอนด้วยจ้า อันนี้ก็กระท้อนปุยฝ้ายค่ะ บกฝรั่งบกไฟนะคะปลูกไว้สองต้นนะคะ เพื่อต้นใดต้นหนึ่งเพิ่นบ่ย่างนะคะ กะสิเหลือไว้นะคะจักต้นนะคะ ตรงนั้นเป็นบักกอกด้วยค่ะพี่น้องบักกอกปลาเอ้ยบักกอกไอ้ใส่ตำบักหุ่งเขานี่นะคะ บักกอกไอ้ใส่ตำบักหุ่งนี่ละจ้าอันนี้เป็นต้นไม้เก่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่เห็นเป็นพุ่มนั่นต้นบักคอด้วยค่ะ อ่าปลูกบักซีดาไว้น้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นบักม่วงอัปเดตสวนให้พี่น้องมึงอีกก่อน ปลาเขาพี่น้องค่ะปลาเขางามบ่ บรรยากาศยามแลงนะคะ วิวหลักล้านเลยพี่น้องจ้างามบ่ค่ะ วิวชนบทอ่าชนบทบ้านนอกเขาเนาะ ความสุขก็อยู่จังซี่ละค่ะพี่น้องเลิกงานยามแลง ก็ได้มาย่างเล่นสวนเจ้าของนะคะ มามึงผลผลิตที่เจ้าของเฮ็ดค่ะ เป็นความภูมิใจจังหนึ่งเด้อค่ะเด้อเป็นความสุขความภูมิใจดีค่ะ ก็บ่แม่นว่าสิได้มาง่ายๆค่ะพี่น้อง ส่วนสิ ปลูกหญ้าปลูกหยังเนาะ อันนี้ต้นย่างนี่มีอยู่เดิมแล้วนะคะปลูกใส่คันแท่ใบนะคะ ทางนั้นก็มีพุ่มผักติ้วน้ำนะคะ ปลูกผ้าปลูกหยังก็ปลูกไม้นี่ละค่ะบรรยากาศสวนนะคะ มีสระหน่อยอยู่สองสระนะคะ อนาคตนะคะถ้ามีเงินก็จะเฮ็ดต่อ เฮ็ดเป็นหม่องนั่งเล่นตรงกลางน้ำทั้งนั้นนะคะ เฮ็ดเป็นศาลากลางน้ำเนาะ เพื่อถือเลขเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าทางนี้จะมีถมดินไว้ด้านหนึงค่ะพี่น้องคะถมดินไว้เพื่อหยังติ อ่าก็เพื่อถือเลขมันน่ะละจ้าพี่น้องนะคะ ก็สิได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านใจแม่นว่าจ้าเฮ็ดบ้านสวนนะคะ ทางนาติดถนนลาดยางค่ะพี่น้อง บ่แน่เด้ต่อไปนะคะถ้ามี มาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังก็อาจจะเฮ็ด อ่าเป็นร้านขายของชำนะคะ พี่น้องในความฝันนะคะ ต่อไปในอนาคตเนาะค่ะเพื่อเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเพื่อเฮาเกษียณแล้วเนาะ ก็ได้มีแนวเฮ็ดนะคะ อันผักนะปลูกยากค่ะพี่น้องค่ะต้องมีระบบน้ำต้องดูแลคักนะคะก็เลยบ่ค่อยปลูกผักค่ะ มักไม้ผลนะคะด้านหน้าทั้งนั้นจะปลูกดอกทองอุไรจ้ะ ด้านหน้าติดถนนนะคะบ่เด่นไม้ผลค่ะทั้งหน้า ปลูกดอกประดับทองอุไรกับทับทิมจ้าพี่น้องทั้งข้างกับปลูกลำไยแน่บักเงาะแน่บักลิ้นจี หลายอย่างจ้า เฮาก็เพื่อไว้นำเนาะอันใดได้ผลผลิตก็ดีอันใดบ่ได้ผลผลิตเฮาก็เฮ็ดใหม่จ้าไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศรอบสระอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเด้อค่ะถ้าติดตามนำกันอันนี้สระหนองบัวแดง <laughs> เอ่อสระใหญ่นี่ก็เลี้ยงปลานะคะ สระนี่จะเฮ็ดเป็นบัวหลวงค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้คือความคิดเนาะการวางแผนนะคะ ทุกอย่างต้องมีการวางแผน ถ้าบ่มีการวางแผนเฮาก็เฮ็ดบ่ประสบผลสำเร็จนะคะ เฮ็ดบ่ได้ในปีนี้ปีหน้าเฮาก็เฮ็ดใหม่แม่นบ่จ้าพี่น้องคะ นี่ตั้งใจว่าสิบ่ให้ปลาเข้ามาค่ะ แต่ว่าคันคูมันต่ำขันไว้มันก็บ่อยู่นะคะ เพิ่นก็หลุดเข้ามาอยู่ บ่เป็นหยังค่ะ ปีหน้าเฮาก็เฮ็ดใหม่นะคะ ถมคันคูขึ้นอีกปลูกบักพร้าวใส่นะคะ แล้วก็ เฮ็ดเอาใหม่นะคะ ปีนี้ก็ ตามศักยภาพไปซะก่อนค่ะ นี่ก็ว่าสิลงแหนแดงอยู่แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดแสลงดำใส่นะคะ ก็จะเคยมีเวลาเฮ็ดซำใดเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ งานเกษตรบ่แม่นงานสิได้กำไรนะคะ แต่ว่าได้ความสุขได้ความภูมิใจที่เจ้าของเฮ็ดนะคะ มาชมบรรยากาศยามแลงตะเว็นสิตกดินแล้วจ้า ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแลงนะคะ แต่ว่า อันมันบ่ครึ้มฝนนะคะ มันก็เลยบรรยากาศก็เลยปลอดโปร่งแน่นะคะ งามบ่พี่น้องงามบ่นะคะ ผู้อยู่ไกลบ้านก็สิคิดฮอดบ้านเนาะนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากผู้อยู่ไกลบ้านนำเด้อจ้าเด้อ อ่าวิวทางอื่นอาจจะงามกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเฮาก็มีซ้ำนี่เนาะ อ่าเฮาก็ภูมิใจในสิ่งที่เจ้าของมีเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้มันมีความสุข สุขในที่เจ้าของมีนะคะ สุขซ้ำเจ้าของเฮ็ดได้ทำได้เนาะพี่น้องเนาะ สุขซ้ำเจ้าของมี สุขซ้ำเจ้าของเฮ็ดค่ะ ต่อไปทางหน้านะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งไว้เด้อจ้าเด้อนะคะ ตอนนี้มึงเขาเขียวจักหน่อยเขาเหลืองได้พี่น้องอีกสองเดือนสามเดือนก็ได้เกี่ยวเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้านะคะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่รับชมจนจบนะคะเนาะ ผู้ที่อ่าเพิ่นเขามาฟังจนจบเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อชมความสวยงามไปนำกันจ้า